สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ เดี๋ยวเรามาส่งงานกับ Mitsubishi นะครับ Pajero นะครับ ไปเลยครับ โอเค อันนี้ครับลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นชุดเดวอาตาน้ำเงินนะครับ วงแหวน แอล อี ดี นะครับ ชุด projector นะครับ เป็น projector แปดจุดหนึ่ง นะครับ ของตลาดฟาสเทน ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ไปตามครับ อ่า เมื่อเปิดไฟหน้านะครับ เดวอาจะตัดการทำงานทันทีนะครับ สูงครับ projector ทุกตัวของเรานะครับทำงานเป็น bi-xenon นะครับ มีสูงต่ำในตัวนะครับ ยกไปสูงนะครับ จะติดทั้งหมดสี่ดวงนะครับ สูงครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวลูกค้านะครับ หลังติดตั้งเสร็จนะครับ อ่า นี่เป็นแสงนอกตัวนะครับ เส้น cut off นะครับ คมๆไหมนะครับ สูงครับ ชัดเจนนะครับลองดูแสงผ่านฟิล์มครับ แสงของนอกตัวหน้าตัวนะครับ สว่างไม่ต่างเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟแบบมาตรฐานนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่รถเป็น projector เดิมโรงงานไม่สว่างนะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ สอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ